สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เราได้รับพนักงานราชการเฉพาะกิจและกรอบอัตรากำลังมาห้าอัตรานะคะ ในตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน แล้วก็ได้เริ่มทำสัญญาจ้างกันเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา น้องๆทั้งห้าคนนะคะ ได้เริ่มปฏิบัติงานในวันที่ สิบหก สิงหาคม เอ่อ ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่านเนี่ยคาดหวังว่าน้องๆซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะสานภารกิจนะคะของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่านและของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็พัฒนาทั้งตัวน้องเองให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพต่อไปค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณดนัย ใจยศ ชื่อเล่นโบ๊ท อายุ ยี่สิบห้า ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา กระผมขอขอบคุณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ให้ผมได้มาทำงานในตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน กระผมจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเนตรนภาบุญประกอบ ชื่อเล่นชื่อฟ้า อายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ คณะศิลปศาสตร์ สาขาเอกวิชาภาษาอังกฤษ ดิฉันขอขอบคุณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ที่ได้ให้โอกาสดิฉันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในของหน่วยงาน ในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมในพื้นที่จังหวัดน่าน ดิฉันจะตั้งใจทำงานและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่มีคุณค่าจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพันธิดาต้าน้อย ชื่อเล่นแคท อายุ ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเนชั่น จังหวัดลำปาง คณะบริหารธุรกิจและรัฐประศาสนศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ดิฉันขอขอบคุณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ที่ได้ให้โอกาสดิฉันได้เข้ามาร่วมงานในตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ดิฉันจะตั้งใจและทุ่มเทปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาทิวาแสนคูณ ชื่อเล่นชื่อหญิง อายุ ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ดิฉันขอขอบคุณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ที่ให้โอกาสดิฉันมาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานในการขับเคลื่อนนโยบายของกรม ดิฉันจะตั้งใจและทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพฤกษาเพิ่มการ ชื่อเล่นน้ำ อายุ ยี่สิบสี่ ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยพะเยา คณะนิติศาสตร์ ดิฉันขอขอบคุณทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่ให้ดิฉันมีโอกาสเข้ามาทำงานในตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ดิฉันจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ตามรายละเอียดที่ขึ้นตะลุมเลยเจ้า